บรรยากาศตอนเดินกลับครับคนด้านหลัง
เมื่อวานนี้หนักกว่านี้
ใครๆก็จะกลับหมดแล้วครับ ร้อนพี่น้องร้อน ร้อนห้อน มันห้อนครับคนลายหลายเฮงครับ คนเดินกลับครับ คนทยอยกลับหมดแล้วครับมันก็เลยโล่ง ฝากติดตามด้วยนะครับบ่าวยุทธชาแนลนะครับ ฝากติดตามรับชมคลิปต่อไปนะครับว่าจะทำคลิปอะไรลงนะครับ ฝากติดตามไปเรื่อยๆครับ ผลงานจะดีไม่ดีก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่ๆทุกคนนะครับ ขอฝากด้วยครับ ฝากด้วยเออ ครับ คนเยอะครับ นี่ครับ แค่นี้แหละครับ แดดร้อนครับนี่ ผมก็จะไปหานั่งรถมิ่งกลับแล้วครับที่นี่ นี่นะครับเด้อบัดนี้